สวัสดีครับมาเดี๋ยวมาฟังเสียงตัวนี้กันนะครับ วันนี้ก็มี กีตาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงานพิเศษนะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวพิเศษที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ต้นแบบของ งาน relic ที่ร้านหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็นี่ตัวที่ทำ relic ด้านหลังนะครับร้านผมจะทำ relic ขาย นะครับนี่ประมาณจะเป็น reference ของตัวที่ทำในร้านเลยนะครับ ก็เลยอยากได้ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้มาครอบครองนะครับ ตัวนี้เป็น SRV นะครับ Fender SRV นะครับ แต่ไม่ใช่ตัว relic นะ จะเป็นตัวแบบไม่ relic อะแบบ original นะ ก็ตัวนี้จะเป็นปีเก่านะครับ ปี 1999 นะครับ ก็จะอายุ 26 ปีนะครับ เก่ากำลังดีนะครับ ไม่เก่ามากจนเกินไป อายุอานามกำลังแบบกำลังแห้งได้ที่นะครับ เหมือนผมมี 1997 อีกตัวหนึ่ง Fender แต่ขายไปแล้ว ตัวนั้นก็แห้งได้ที่เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นก็เอาเรื่องเหมือนกัน แต่ตัวนี้สุดกว่านะครับ เป็น signature ด้วยหย่องซ้ายแท้นะครับ body เป็น alder ชิ้นเดียวนะครับ เป็นรุ่นที่แบบเหมือนถ้าได้รุ่นนี้มาในยุคปีนี้ก็ไม่ได้สเปคเนี้ยไม่ได้สเปคที่แบบไม้ชิ้นเดียวหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัว หย่องตัวนี้เป็นหย่องซ้ายมีคันโยกเดิมให้นะครับ ภายในวงจรเดิมๆ แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม่ก๊อกแคก volume แข็งแรงมากนะครับ วงจรสมบูรณ์มากตัวนี้นะครับ แล้วก็คอตัวนี้จะมี fret ที่ค่อนข้างเริ่มจะแบนแล้ว แต่ว่าพวกร่องถ้าเป็นร่องลึกๆอ่ะไม่มีนะครับ จะมีแค่ร่องช่วงนี้ แต่ว่า ตามคอยังไม่มีร่องลึกๆเท่าไหร่นะครับ ก็ยังพอยังเล่นได้ ตัวนี้เผื่อราคาไว้ให้เปลี่ยน fret แล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนแรกผมลงไป 54,000นะฮะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมลดปรับราคามาเป็น 49,900 นะครับเผื่อราคาไว้เอาไปเปลี่ยน fret เองนะครับดีกว่านะครับหรือว่าให้ทางร้านเปลี่ยน fret ให้ก็จะมีค่าเปลี่ยน fret เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะตกประมาณ 50,000 กว่าๆนั่นแหละนะครับตัวนี้คอเดิมของแท้นะครับ จะสังเกตว่าปีเก่า serial number จะอยู่ตรงหัว นะเห็นไหมนี่ปีเก่า serial number จะอยู่ตรงปลายหัว แล้วก็ลายเซ็นคือตัวนี้คอสวยมากนะครับลายเซ็นสวยมาก ครับตรงนี้สวยงาม คอขันได้ปกตินะ ผมขัน setup ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยของการ relic แบบธรรมชาติสีกระเทาะออกบ้างจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวริ้วรอยพวก ขูดๆขีดๆเล็กๆน้อยๆนะอันนี้จะไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ จะไม่มีส่วนแตกหัก นะครับ ตรงซอกคอกำลังดีนะไม่แตกหักนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันตัวหลังครับ ตัวนี้ เดี๋ยวแจ้งก่อนนะต่อตรงนะครับต่อตรงเข้าตู้ Marshall DFX 100นะครับ MG DFX MG 100 DFX นะครับต่อตรงเข้าเลยนะครับแล้วก็จะใช้เสียงแตกจากหน้าตู้นะครับ สดๆเลยนะครับไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์นะ เมื่อคืนเราไปเล่นมาสุดมาก ว้าวผสมครับ ตัวกลาง ผสมนะครับ ตัวนี้ครับ แน่นๆนะครับเสียงตัวนี้เสียงดีมากเสียงดีแน่นๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงแตกกันนะเปิดเกณฑ์ที่เที่ยงเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตัวหลังครับ ตัวกลาง ตัวนี้ครับ ประมาณนี้แล้วกันตัวนี้นะครับก็จะมี ในส่วนของตัวนี้จะมีเคสเดิมให้นะฮะแล้วก็ตัวคันโยกนะครับแล้วก็ เครดิตร้านนะครับมีเครดิตนะจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ 1-2 วันทำการของถึงมือแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะดูแลให้ถึงมือนะครับร้านผมก็ถ้ามีปัญหาเปิดมามีความเสียหายคอหงคอหักผมรับเคลมคืน 100% นะครับแต่ต้องมีวิดีโอถ่ายไว้ด้วยนะครับตรงนี้ผมดูแลให้นะครับมีบริการส่งออกทุกวันนะครับใครอยากได้ตัวนี้ก็จัดไปนะจ๊ะขอบคุณครับ